สวัสดีครับผมวันนี้มีสองผลงานนะครับ เป็นงานปืนยกยิงนะครับ ตัวนี้ ที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ว่าคิดออกแบบแล้วก็ลูกค้าสั่งเข้ามาพอดีนะครับเป็น ปืนกระบอกแรกเลยครับผมทรงแรกเลยที่ผมทำ เป็นไม้ประดู่นะครับตัวนี้ ความยาวรางก็หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับแล้วก็ช่วงชัก แปดสิบปีกค้างคาวยาวห้าสิบเซนนะครับตัวนี้ ถนัดขวานะครับ แกะกันลื่น ครับอีกฝั่งหนึ่ง สองฝั่งแกะนะครับ เป็นยกยิง นิ้วสอดนะครับ ตัวนี้ ไกเซฟนก สเต็ปนี้ราคาจะอยู่ที่ สามพัน สามพัน บาทนะครับรวมส่งอุปกรณ์แถมพร้อมยิงจัดส่งฟรีครับ ตัวนี้ลูกค้าโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเตรียมแพ็คจัดส่ง ให้นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง เป็น ทรงกำคอครับไม้ประดู่ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเฉพาะพานท้ายเข้ามานะครับ ลูกค้ามีรางอลูอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะไปใส่รางอลูกลม ลองยีบเบ็ดมิลนะครับ ตัวนี้ ถนัดขวานะครับไม้ประดู่ แกะครบครับ ราคา เฉพาะพานท้ายก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ไม่รวมแกะ ถ้าแกะแบบนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แกะสามจุดนะครับ ครับเทคเกอร์ ลายดอกแล้วก็ เทคเกอร์ที่กระโจมมือนะครับ สองฝั่ง แปะท้ายด้วยไม้มะลิดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าบวกเพิ่มหูกวินนะครับกับ โก่งไกสแตนเลส ราคาตัวนี้จบอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับรวมส่งแล้ว จัดส่งฟรี สายสะพายก็จะแถมไปให้นะครับ ตัวนี้ไปถึงก็ ใส่วางรางได้เลยครับผมเจาะ ยึดน็อตที่รางแล้วก็ ขันตะปูเข้าไปได้เลย ไม้ประดู่ตัวนี้ก็สวยใช้ได้ครับ ในรูปแบบของไม้ประดู่นะครับ ถ้าเอาไม้ประดู่ไปเทียบกับไม้อื่น มันก็ จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าสวยในรูปแบบของเขา ของไม้ประดู่ สีเขาจะออกแดงๆส้มๆนะครับ ลวดลายก็พอมีนะครับ ถ้าสนใจ สั่งทำเฉพาะท้ายหรือว่า ปืนยกยิง งานต่างๆที่ผมทำก็ทักมาสอบถามได้ครับ โทรมาเบอร์มือถือครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์มือถือได้เลยครับผม Facebook ผมก็จะชื่อว่านัทกันแปดริ้วนะครับ หรือทักเข้ามาใน inbox ผมก็ได้ครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ตามช่อง YouTube จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ ทำผลงานออกมา รับชมกันอีกอยู่เรื่อยๆนะครับ ยกยิงกระบอกนี้ถนัดขวานะครับ ใช้เวลาในการทำประมาณสามอาทิตย์นะครับ เป็นประดู่ทั้งลำครับ ตัวนี้ จับถนัดแน่นอนครับผม ยกยิง แต่ก็จะขึ้นยางลำบากหน่อยครับ ปืนยกยิง เพราะมันจะเจ็บนะครับ ไม่เหมือนปืนพวกมีพานท้ายนะครับ ถ้ามีพานท้ายมันก็จะรับ กันได้ดีกว่าครับ การขึ้นยางก็จะง่ายกว่า ตัวนี้รีดปลายเล็กเรียวแน่นอนครับผม การเล็งค่อนข้างง่ายครับ ตัวนี้ เล็กมาก น้ำหนักเบาครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่โลกว่าๆนะครับ ไม่ถึงสองโลนะครับ เบา เป็นไม้ประดู่เบามาก ปืนยกยิง โอเคครับผม ผมก็มีผลงาน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ